หมวกจิ๋วโปรยทานค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายจอยสิพามาพับหมวกจิ๋วเนาะค่ะ พับหมวกจิ๋วเหรียญโปรยทานเนาะ อุปกรณ์ก็มีริบบิ้นนี่เนาะจ้า ริบบิ้นเบอร์ 2แบ่งครึ่งเนาะค่ะ แบ่งครึ่งมีความยาวอยู่ที่ 16 นิ้ว ยาว 16 นิ้ว แล้วก็มีมีดกิบ มีแหนบ มีเหรียญ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันจ้า จ้า ริบบิ้นที่เราเตรียมไว้เนาะ 16 นิ้ว แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้ว บัดนี้มาแบ่งครึ่งอีกเนาะจ้า แบ่งครึ่ง พับครึ่งเนาะค่ะ เราจะมาทำฐานสี่กัน เฮ็ดฐานสี่ก่อนเนาะจ้า ฐานสี่เนาะ ขอบกันลงไปเนาะจ้า ฐานสี่ แล้วก็แบบนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วเส้นสุดท้าย สอดจากตรงนี้มา แล้วก็เอาสองเส้นตรงนี้เข้าไปในช่อง เราก็จะได้ฐานสี่ค่ะ ฐานสี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราขึ้นฐานแปด พอเราได้ฐานสี่เรียบร้อย ดึงให้กระชับนะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วเราขึ้นฐานแปดค่ะ จับเส้นแรกที่อยู่ด้านบน พับเฉียงไปค่ะ พับเฉียงไป ทับเส้นหนึ่งไปอยู่ที่เส้นสอง เสร็จแล้วหมุนลงมานิดนึง หยิบมาอีกเส้น พับเฉียงทับไป ทำเหมือนกันให้ครบสี่เส้นเลยนะคะ พับขึ้นไปค่ะ พับเฉียงเฉียงค่ะ ให้เป็นฐานแปด เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะเอาทับตัวนี้ ทับตัวนี้ แล้วก็มาลอดตัวนี้ ดึงขึ้นไปเลยค่ะ เป็นฐานแปด ฐานแปดเรียบร้อย หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น สองเส้น ทับกัน ทับเส้นแรก เส้นที่สาม ทับสามเส้น ทีนี้เส้นที่อยู่ล่างสุด เราวางลงมาช่องเส้นนี้ แล้วก็หยิบอีกเส้นขึ้นมา เราทำไปเรื่อยๆแล้วก็วางเส้นนี้ วางเส้นนี้แล้วก็หยิบเส้นข้างล่างขึ้นมา หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็วางเส้นที่อยู่ข้างล่างนะคะวางลงเรื่อยๆแล้วก็เอาเส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมา แล้วก็ วางเส้นถัดไป ลงไปอีกแล้วก็หยิบเส้นข้างล่างขึ้นมา แล้วก็วางไปเรื่อยๆค่ะ หยิบขึ้นมา ครบแล้ว ครบแล้วทีนี้ไม่มีเส้นที่จะวางแล้ว อยู่ข้างบน3เส้น เราปล่อยลงไปเลยค่ะ1เส้นที่อยู่ข้างล่างปล่อยทิ้งลงไป หยิบเส้นที่อยู่ข้างล่างเส้นแรก สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปช่องนี้ เส้นที่2ค่ะเส้นที่2สอดไปช่องเดิมแต่ออกอีกช่องหนึ่งนะคะ ออกอีกช่องหนึ่งค่ะ ออกอีกช่องหนึ่ง เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน ข้างล่างขึ้นมาข้างบน ค่อยๆดึงให้กระชับเข้านะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับเสร็จเรียบร้อย เราจะมาสานตรงนี้ค่ะ เราจะมาสานตรงนี้สังเกตเราจะ หยิบหนึ่งเส้นก่อนนะคะ หยิบหนึ่งเส้น ทับหนึ่งเส้นลอดหนึ่งเส้นค่ะ สานเป็นลายขัดเส้นที่หนึ่ง ขยับมาอีกค่ะขยับมาอีก เส้นที่สอง ทับหนึ่งเส้นแล้วก็ลอดหนึ่งเส้นนะคะ เส้นที่สอง ขยับมาอีกค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ เส้นที่สาม ที่สี่ เส้นที่ห้า ที่ห้า เส้นที่หก สานขัดไปเรื่อยๆนะคะ หกแล้วก็ เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับ เอาเหรียญมาใส่ค่ะ เหรียญใส่ช่องนี้ ดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับนะคะ อย่าดึงแรง ถ้าดึงแรงเดี๋ยว ริบบิ้นเราจะบุบไม่สวยค่ะ ดึงแล้ว คราวนี้เรามาสังเกตฝั่งนี้ค่ะ ต่อไป เราจะทำการ พาด ตรงนี้ลงมาก่อน พาด2นะคะ เดี๋ยวยายจ่อยจะค่อยๆทำให้ดูค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้น ขึ้นมา1เส้น สังเกตเรานับไปค่ะ2เส้น นับไปนะคะ หยิบเส้นไหนก็ได้นะคะ พาดลงไป พาดลงไป นี่ ทำให้ดูใหม่นะคะ1เส้นที่เราจับพาด พาด พาดทับลงไป2เส้นค่ะ แล้วหยิบเส้นถัดไปอีก พาด2เส้นเหมือนเดิมค่ะ พาดขยับไปเรื่อยๆ2เส้น แล้วก็หมุนมาเรื่อยๆ แล้วก็หยิบเส้นถัดไปค่ะ พาด2เส้นค่ะ พาด2เส้น เนี่ยค่ะ2เส้น หยิบอีกเส้นถัดไปก็พาด2เส้นเหมือนเดิมค่ะ พาด2เส้น หยิบ แล้วก็พาด ทีนี้จะเหลือ3เส้นสุดท้าย เราก็พาดให้ถึงสุดท้ายเลยนะคะ พาดถึงสุดท้าย จะเหลือ2เส้นค่ะ เหลือ2เส้นสุดท้าย จะไม่มีตัวพาดแล้ว ทีนี้เราขยับตัวนี้หน่อยนึงนะคะ ขยับหน่อยนึง แล้วก็จับตัวถัดมาค่ะ สังเกตตรงนี้ค่ะ สอดเลยค่ะ สอดลงไปค่ะ สอดให้ทะลุลอดออกมาเลยนะคะ สอดค่ะ เส้นที่2ที่เหลือ สอดไปช่องเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าให้ไปออกอีกช่องหนึ่งนะคะ อย่าออกช่องเดียวกัน สอดให้มาออกอีกช่องหนึ่งค่ะ อย่างนี้นะคะ สอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับ แต่อย่าดึงแรงนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นจะบุบไม่สวย ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วพอดึงกระชับแล้ว เรามาสอดค่ะ สอดไปตามลายเลยค่ะ สอดทุกเส้นเลยค่ะ สอดเลยนะคะ มีทั้งหมด8เส้นนะคะ สอดครบแล้วนะคะ สอดครบแล้วก็ดึงให้กระชับอีกรอบนึงค่ะ ดึงให้กระชับ ไปเรื่อยๆให้กระชับนะคะ ดูแล้วสวยงามตาก็พอนะคะ เอาดึงให้กระชับ ดึงกระชับแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูขึ้นปีกค่ะ มาดูขึ้นปีกแล้วใช้นิ้วกวาด กวาดตัวนี้ไปข้างหลังนะคะ กวาดไปข้างหลังค่ะ กวาดไปให้เหลือ เอาที่ถนัดนะคะ กวาดไป กวาดไป เสร็จแล้วเราเหลือ2เส้นนะคะ2เส้นค่ะ เราจับเส้นนี้พลิกหงายนะคะ พลิกหงายมาอย่างนี้ พลิกหงายมานะคะ สังเกต พอเราพลิกหงายมาแล้วคว่ำลงนะคะ ดึงหงายมาก่อนแล้วคว่ำริบบิ้นลง แล้วก็สอด นับจากตรงนี้ไปนะคะ เป็นเส้นที่2นะคะ เส้นนี้เราไม่ได้สอดนะคะ เราขยับมาสอดเส้นนี้นะคะ 1 2 เราสอดเส้นที่2ค่ะ แล้วเราสอดลอด2เส้นนะคะ สอดลอด2เส้น นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยตัวนี้ออกมาค่ะ ปล่อยออกมาหนึ่งเส้น แล้วก็จับตัวที่อยู่ในวงนี้นะคะ ตัวที่อยู่ในวงนี้ทำเหมือนกันค่ะ ดึงมาข้างหลัง แล้วก็คว่ำหน้าริบบิ้นลงอย่างนี้นะคะ ดึงมาแล้วก็คว่ำ ดึงมาแล้วก็คว่ำอย่างนี้นะคะ ไปสอดตรง เหมือนกันนะคะ ไปสอดสองช่องค่ะ สอดสองช่องลอดสองช่องนะคะ สองช่องนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆดึงมาข้างหลัง สอดลอดไปสองช่องค่ะ สอดลอดไปค่ะ หมุนมาอีก ดึงมาข้างหลัง อ้อมเส้นนี้นะคะ อ้อมแล้วก็สอดค่ะสอดสองเส้นนะคะ สอดสองเส้นค่ะสอดข้างล่างข้างในนะคะ สอดไปเลยค่ะดึงเบาๆค่ะอย่าเพิ่งดึงแรง ดึง อย่างนี้นะคะ จับ เราใช้มือเราจับอย่างนี้นะคะ หงายมาคว่ำลง สอดลอดสองช่องค่ะ นี่ค่ะ เราดึงมาอย่างนี้แล้วก็คว่ำ ดึงมาแล้วก็คว่ำลงนะคะ แล้วก็สอดลอดสองเส้นค่ะ สอดลอดสองเส้น สอดลอดสองเส้นนะคะ ทีนี้เหลือเส้นสุดท้าย ไม่มีตัวอ้อมนะคะไม่มีตัวอ้อม ให้เรามาสอดลอด ตัวนี้ค่ะ ตัวที่เราทำทีแรกนี่ ลอดไป แล้วก็เสียบสองช่องเหมือนกันค่ะ เสียบสองช่อง เสร็จแล้วคว่ำหน้าหมวกลงค่ะ คว่ำลงแล้วก็จัดระเบียบก่อนค่ะ จัดระเบียบให้ดูพอดีพอดี ทีนี้เราจะมาดึงให้กระชับ ดึงทีละเส้นค่ะ ดึงทีละเส้นให้มันกระชับ ดึงให้มันกระชับนะคะ ดึงให้ปีกหมวกกระชับให้พอดีนะคะอย่าดึงแรง ดึงแรงแล้วปีกไม่สวยค่ะ หลังจากดึงกระชับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่พอใจแล้ว ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใช้แหนบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บ รายละเอียดค่ะ สอดลอดไปตามทางของเขาเนี่ยค่ะ สอดไปเลยนะคะ สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไป เก็บรายละเอียดค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยต่อไป ส่วนเกินเราตัดทิ้งค่ะ ส่วนเกินตัดทิ้งนะคะ ส่วนเกินตัดทิ้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ หมวกสวยงาม หมวกจิ๋วค่ะ หมวกโปรยทาน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ